นี่ไงเฮ้ยเอาไว้เอาเหมือนกันว่ะ
มันจะวิ่งอาหารอีกแล้ว ไอ้เหี้ยดูดิ
ตามที่หาย
เจมส์ปลานะเจมส์เจมส์ปลานะเจมส์
จ้า
เจมส์ เจมส์
เดินขาขิดเหมือนกันนะ
ตอนเช้าพี่ไม่อยากเอาจริงจังว่ะ เจริญหารหารอะไรไม่รู้อ่ะ หารพิ้วเหรอ ไปเลยหายเลย สวัสดีครับวันนี้โอ๊ตนักล่ามาตกกระพงบ่อBigBoss ครับอยู่แถวบางบ่อนะ วันนี้ไปปลาสองร้อยห้าสิบโลค่าคันเจ็ดร้อยนะ แต่ดูว่าวันนี้ก็มีน้องมาคนนึงนะครับ ตกขตานะ แน่ วันนี้พอพร้อมเหมือนเพิ่งตื่นนะเราอะ
สวัสดีครับ ตื่น ตื่นสาย
ตื่นสาย บออยู่ใกล้ๆบ้าน เดี๋ยวนะคนนี้
เฮ้ยพี่ลุยทำอะไรอ่ะ
เหี้ยเลยจุ่มหน่อยช่วยได้เลยเหี้ยเลย
อ้าว อ้าว
ไปอยู่ที่อื่นเลยหมดแล้วปลาหน้าบ้าน
ครับ
ไอ้สัตว์
เนี่ยครับโอ้โหบรรยากาศคนยังไม่ค่อยยังไม่มานะครับเดี๋ยวดูนะครับ
เหี้ย
ป่าด้วยครับ
หมดแล้วหน้าบ้าน
ปักล่าอยู่ผลงานนะ ตอนนี้คนก็เตรียมตัวแล้วแปดโมงครึ่งนะ คนน้อยมาก <laughs> ไม่ใครมาเลย คนน้อยจริงๆไปดูนะครับเป็นไงน้ำเช้า ได้เวลาละ พร้อมละ
สี่พันเลยเรียนแหวกเอาดีกว่า พร้อมแล้วครับเอ้า
อ่านะลุย
เอาเอา เอาเอาเหี้ยหาย เขาหาย ตัวแรกเขาหายไปเลย เฮ้ยกินยังไงเขาหาวะ
คนน้อยจัดเลยนะ
น้อยมาก เฮ้ยฝั่งนู้นไกลๆเลยเว้ย
เฮ้ยข้างหน้าพี่มีตัวได้ไงวะ
เออ เฮ้ยนายลุยอะไรเนี่ย
หน้าพี่ลุยหมดเลยเว้ย
เอออยู่หน้าลุยหมดเลย
นี่เป็นไงที่ตกมาไกลๆปลาเขาอยู่ใกล้ๆนะ
โอ้ยสองตัวนายลุยสองตัวแล้วเว้ย
ไม่ดูปลาเขาเหรอ
ยังไม่ตื่นเปล่า
อืมนะไปตกไปไกลๆเวลาเวลาโอ้
ไม่รีบไม่รีบคนน้อย
ไม่รีบไปต้องรีบหน่อยดิ
รีบมันรีบเฮ้ย
คิดหน้าไปลุยอย่างเดียว
ไอ้เหี้ยอยู่หน้าเลยเว้ย
สามตัว ไงแล้วบอย
เออเยี่ยมมันอยู่หน้านะลุยหมดเลยอ่ะ
น้องบอยไม่เห็นเหรอว่าอะไรทำอะไรให้ดูเนี่ย
โอ้แล้วแม่กินเหยื่อติดเดียวเอง
น่ะน่ะ
เฮ้ยอะไรวะน้ำเช้าไม่เจอเลยวะ
เออมันอยู่ท้ายหมดเลยหัวหัวหมดว่ะ
เดี๋ยวข้ามไปดูหน่อยดิ
เฮ้ยนายลุยนายลุย
หยกหยกก็กินแล้วปลาบ่อนี้ตกง่ายจะตายห่า
ตกง่ายนะครับปลาง่าย
ง่ายแล้วมันไม่ง่ายนะ
โยกโยกโยก
จิ้มจุ่ม
นี่อ่ะดึงไปเลย
อันแน่ เห็นไหมเห็นไหม
เย้ยนี่เดี๋ยวเหลือหมด
เหี้ยดูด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 
เฮ้ย ตายแล้วเฮ้ยอะไรเนี่ย หลุดเด้อ
ใครก็ตกปลาเขาตีกันเขาเดินล่างๆเขากินแล้วปลาบ่อนี้
ไม่ไม่มีอะไรเล่นนะ
ปลาแม่งดึงแม่งกระชากไปเลย ปลาดิ้นจ้าระวังจ้าระวัง
จุ่มมันจุ่ม
ไปหมดแล้วพี่
ไปหมดแล้วอ่ะ
ไปไปยังไม่รู้
กาวัดเลย
ไปหมดแล้วมั้งฝูงหายแล้ว
หมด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 
หมด
หมดแล้วพี่นุ้ยอ่ะ
ไม่หมดหรอก ขยับที่ขยับที่ดีกว่าแล้วลุยไปหมดแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยลมลม หมดฝูงแล้ว แงบทีนึงหายเลย มันมีอยู่
เหยื่อเล็กหรือวะ ใหญ่ไม่เอาเลย
ไม่ค่อยเอาเว้ย
จะไม่ชูดเลยใหญ่ๆ
คือฝั่งนู้นตัวเอาตัวเอาเลยเว้ย
ใช่ระวัง
เอ้ยลมอีกแล้ว
เอาปักมาดีบ้าง
โอ้โหมันครับ
เดี๋ยวไม่โดนไง ปลาเยอะอย่างงี้รีบเคาะก่อน เดี๋ยวไม่โดนปัก
ฮะ ฮะลมลม สีนี้ไม่เอาเว้ย เปลี่ยนสีดิ ไม่หมดหรอก มีเยอะ
แจ็ค
เยอะเยอะโหข้างนอกอยู่ข้างนอกแล้วมั้ง
เบื่อตอนมันมากินใกล้ๆเลย
นี่แนบสองทีแล้ว เนี่ยโดนเอาโดนเอาเลย
แจ็คขอตัวนะ
โอ้โหรัวคนเดียวเลย
ปลายคันระวังนะครับ
โอ้โหกินสีสดนัวอ่ะ
ปัดปลายกลับหน่อยนะเดี๋ยวเกี่ยวเลย เออไม่ นั่นหรอ บอกไปก่อน โดนไปแล้วอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ อาทิตย์ที่แล้ววันพฤหัสเนาะที่ผมโดนอะแจ็คเนาะ อืม ปัก
เฮ้ยน้ำช้าไม่โดนเลยวันเนี้ย มาแล้วตัวแรก มาแล้วตัวแรก
เบนทำอะไรอ่ะ
ไอ้เดินจูงแต่เช้าไม่ได้นะ
แล้วตัวใหญ่เว้ย ตัวใหญ่เว้ย เฮ้ยเหี้ยลมหัวดอเอ้ย
ดีนะลมแรงแล้วไม่ต้องตีไก่ ดีแล้วถ้าลมแรงลมมันแรงตีไก่ไม่ได้
มันกินสีสดว่ะ
ได้นะมันจะมาสามเม็ดหยุดไม่เอานะ
สามเมตรหยุดสามเมตรหยุด
โอ้ต้อง
เล็กเล็ก แค่ห้าหกตัวแล้ว
โอ้ตรงนู้นไม่มีใครอยู่เลยเว้ย ไอ้เหี้ยถุยอีกแล้วว่ะ
ปลาเก่าโอ้ยสัตว์เอ้ยไซส์ดีด้วย
อ้าว หลุดไปสามตัว
หลุดสองตัวแล้ว
ไอ้เหี้ยหลุด
โคตรง่ายเลย
ง่ายมากอ่ะ
ตีออกเลยลมแรงขนาดนี้
ตาหกเจ็ดตัวแล้วด้วยว่ะ เจ็ดตัวแล้วด้วยว่ะ มีตัวเดียวอยู่เลย เออ นี่โดนบ้างแล้ว อะไรหลุดอีกแล้ว หลุดว่ะตาลหลุดง่ายมากเลย โดนได้ ไอ้ ไอ้เหี้ยหลุด โอ้ โอ้ยนี่เป็นส้นตีนเลยเนี่ย หมาไปแล้วหมาไปแล้ว เป็นเหยื่อไง
พี่ว้านู่นเดินทำไมล่ะปลาไปกินแถวนี้
สัตว์เอ้ยวันไหนมึงไม่ได้มาเบอร์อย่าเอายับไปตาล
เดี๋ยวโดด นี่ข้างหน้าเลย หน้าเจมเลย
สีเดิมด้วยเนี่ย
นี่ไงเฮ้ยเอาไว้เอาเหมือนกันว่ะ
ของจริงว่ะเอาว่ะจะเดินไปทำไมบอกเลย
ไปเปลี่ยนเหยื่อ
บอกแล้วอยู่กับที่อยู่กับที่ ว้าวพูดเลย
ปลาไปเป็นเหยื่อเหยื่อไม่ถูกใจกู โอ้ยโดนมั่งเว้ย ใช้ดีว่ะ
ปลามันเจ็บ เกียร์ไปแล้วอ่ะ
ปลาขวามา
ปลาแม่งไว้ดี สองตัวทีเดียวเลยมั้ง
เออสองตัวทีเดียวเลยลากมาลากมา
ที่ไหนวะเนี่ย
ไปไหนวะเนี่ย
การยกยกเป็นหนึ่งเกม
ไม่ต้องแล้วกูได้แล้ว โอ้โหเหยื่อจีนอ่ะ ไอ้เชี่ยติดเลยคนนี้ติดเลย
อุ้ยตีแล้วโคตรสวยเลยอ่ะ
เฮียนั่งบึ้มเลย
มาโอ้โหมาแล้ว สั่งแล้วครับ ตัวที่สองมามันแทบตาย
ตัวที่อะไรนะ
สอง
สิบสามแล้วครับ
เออเดี๋ยวตามทันเดี๋ยวหายแค่สิบตัวเอง เหยื่อจีนเนี่ยเหยื่อจีนเนี่ยโอ้โห สีใสว่ะ สองเองนะตาลไม่ไรต่อยให้ตาลก่อนไง ปีไม่ยังไม่เอา หลังครับหลังครับ โอ้โหตีฟันตีพุ่นง่ายเลย
ตีอยู่ตั้งนาน
ฝั่งมันสวนลมอ่ะ
อืมมันตียากครับ
นะขอโทษครับขอโทษครับเดี๋ยวเข้ารหัส ขอโทษครับนะ ขอโทษครับ เพราะเหลือน้อยแล้ว ซีแมนจีนโหแดดดีด้วย ของจีน
นั่นผมแล้วเกี่ยว นั่งเฝ้าอยู่ตั้งนาน
มีใช้ใช่ไหมเกียร์มี อย่า นะขอโทษครับ จะวิ่งรหัสอีกแล้ว อย่ามาอีกนะ โอ้โหเข้าลึกด้วย นะยืมครีมหน่อยครับ เข้าลึกเลย
เห็นไหมนะนะนะโอ๊ตเดินมาที่เราสองตัวแล้วนะ
โอ้โหฝั่งนู้นน้ำชาตัวเดียวอ่ะ น้ำชาตัวเดียวดุดกระจายอ่ะ หลุดหลุดกระจายเลย นะนะ
เล่นติดขอบบ่อเลยอ่ะมันก็เลยตียากเล่นติด
เจมส์ เจมส์เอาตัวนะ
ก็เมื่อกี้มาน้ำเช้าพี่มาตอนเช้าเดี๋ยวผมมาแซง
ตอนเช้าพี่ไม่อยากตกตัวแค่ตัวเดียวขอตัวเดียวพอให้ลูกรอเองพี่รอเองอยู่หาว่าเออพี่เอาเกินนะเกินตาเอง
เอ้ย นี
เข้าใจว่าเจมส์เจมส์
่ คนมาน้ำเช้าได้กี่ตัวกันแล้วพี่
เขาปล่อยเขาไปเราอะเราอะเราอะ
เอ้ยอย่าอย่าปล่อยเราเขามาน้ำเช้า
พี่พี่รอเองมากกว่าเจมส์พี่รอเองหาว่าพี่เกินหน้าเกินตาไม่เอา
เขามาน้ำเช้ากัน
ไอ้ตาไม่เอาไว้ก่อน เยอะ มันเยอะไปกูรอติดติดกันเดี๋ยวรอได้ติดติดกัน เหนื่อยละ ไอ้เหี้ยดูดิ
ตามชิบหาย
อะไรวะ
กัดแล้วกัดอีกกัดแล้วกัดอีก
มันย้อนมันย้อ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 นตอนแรกมันย้อนนี่เนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวนะใจเย็น ของครับโอเคของครับ ดูดิ โอ้เควันเควัน อือหือ เจมเจม เจม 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 เจมปลานะเจมเจมปลานะเจม
จ้า
เจม เจม
เดินขาขิดเหมือนกันนะขา
ตอนเช้าพี่ไม่อยากเอาจริงจังว่ะพี่รอเองบอกพี่รอเอง อย่าหาว่าเองอ่ะนี่อีกไม่เอาไม่เอา ไอ้เชี่ย สีเน่าไอ้เน่าไอ้เน่า
จะอร่อยขนาดนั้นเลยดูลึก
โทษครับนะ พันแล้วแน่อีกแล้วแน่เลย พันวะนะ ของครับ กัดยับ อ่ะโดนกันด้วย กัดยับครับกัดยับ กัดยับ ภาษานะครับ อันอย่างดีจังวะนี่นี่ตอนปลาย ของครับ ของครับ
กระแลนด้วย
กระเลนหารหารอะไรไม่รู้อ่ะ หารพิ้วเหรอ นิดเดียวจะหลุดแล้วอ่ะ วิ่งโฉกมากเลย แล้วเรา ไปเลยหายเลย โตดีจังวะ นะครับช่วยหน่อยครับ โอ้เต็มปากเนี้ย ไม่เต็มเว้ย ขอบคุณครับนะ ตัวที่แปดโอ้ย ศูนย์แปดครับกัดจับ นี่กัดยับครับกดยับ พยากัดยับนะครับนี่เอเจม เจมกี่ตัวกี่ตัวเราอะ
ก็ได้สี่ตัวครับ
ทำไมอะไม่ได้น้อยใจกับเราอะเอ้ย
เรามาสายเรามา
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวทำไมมาสายทำไมมาสายครับ
เรามา โอ้โห ตื่นสายครับ
โทรไปตั้งตั้งนานแล้วนอนต่อใช่ไหม
นอนต่อ
กี่ตัวไหนดูดิดูดิดูดิ
ถ้ามา ถ้ามาแต่เช้านะป่านนี้น่าจะได้เป็นสิบ
ไม่ไม่เกี่ยวหรอก
มาสายเป็น เกือบชั่วโมงครับ
เฮ้ยข้ออ้างเราข้ออ้างตลอดนะเราอะเจมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูทริปหน้าเดี๋ยวรู้เลย
มาสิครับมึงเรียกกูเยอะสองทริปเลยนะเราอะพี่พี่เอาคืนเยอะนะน้อง
เจอกันพี่ เจอกันดีครับ
พี่สอนตกไหม
เดี๋ยวผมมาสอนพี่กอดีกว่า
อืมเจ สองคนสองคน มันเยอะอยู่ นี่ผลงาน วันนี้ครับ วันนี้ผลงานบ่อ BigBoss ครับกระพง ปลาสองร้อยห้าสิบตัวนะค่าคันเจ็ดร้อย ก็กัดดีนะ ผมได้มาแปดตัว เอ้ยถามน้องตาหน่อยตาตาได้กี่ตัวครับ เฮ้ยหันหน้าดิโอ้โห
สิบแปดครับ
โอ้โหไม่เราหมาจังอะ หมานะนี่กองนี่
โอ้โห
ปลากัดดีนะแค่พักสองวันเองนะ เนี่ยก็โอเคนะเดือดอยู่เดือดมาก ผมก็ หลุดเยอะ ค่อยเจอกันใหม่นะครับเนี่ยดูชม บ่อ เดี๋ยวดูผลงานต่อไปนะครับฝากด้วยโอ๊ตนักล่า